พูดชื่อเต็มดีกว่านะ สปปสใช่ครับสปปสนะครับ และก็พี่น้องประชาชนนะครับผู้รักความเป็นธรรม ที่ฟังอยู่นะครับดูอยู่ทางบ้านนะครับพี่น้องครับ วันนี้พวกเรายังมีกำลังใจเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วรู้สึกว่าสมาชิกของเราที่มานั่งอยู่ที่เวทีแห่งนี้เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมครับพี่น้องครับ นะ เป็นการเดินทางของคนที่เดินทางทำต่างคนต่างมาคนละทิศคนละทาง แต่ทำไมเราถึงต้องมาอยู่หน้าองค์พระบิดานะครับพี่น้อง กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับพี่น้องครับตรงข้ามข้ามกับทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ไม่ใช่เหตุบังเอิญครับพี่น้องครับไม่ใช่เหตุบังเอิญเชื่อผมเลยครับ นะ ทุกคนที่มาอยู่หน้าที่นี้ได้ครับพี่น้อง ธรรมะธรรมชาติสั่งให้เรามาครับพี่น้อง นะครับ ไม่มีใครจ้างเรามามาเราต้องออกตังเองนะฮะ นะครับ เชกเช่นเดียวกับ โทนี่ก็เช่นเดียวกันครับ ธรรมชาติ ก็สั่งให้เขาต้องเป็นไปอย่างนั้นครับบางทีนะครับพี่น้อง บางครั้งเราก็สงสารนะสงสารเขาว่า ทำไมเขาคิดไม่ได้เหมือน พี่น้องเราตรงนี้นะ ถ้าเขาคิดได้นิดเดียวนะครับพี่น้องตั้งแต่วันที่เขามาอยู่พรรคพลังธรรมนะครับ ป่านี้ทักษิณชินวัตรคือมหาบุรุษครับพี่น้องครับ ใช่ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคยอยู่พลังธรรมยุคนั้นจำได้ไหมครับพี่น้องครับ นะฮะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีวิบากกรรม เขาอาจจะมี บาปติดตัวในชาติก่อนเขาถึงคิดไม่ได้พี่น้องนะครับ ความจริงเขารวยอยู่แล้วนะครับมีความพร้อมอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มีรายได้ทุกวันนะพี่น้องมีรายได้ทุกวัน ถ้าเขา ดำเนินชีวิตนะครับอยู่ในครรลอง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากเขาดำเนินชีวิตอยู่ในครรลอง ทศพิธราชธรรม ของ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ที่ปกครองประเทศไทยสืบมาตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยพี่น้องครับ ป่านี้คนอย่างทักษิณชินวัตรนะครับ จะเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ของโลกครับพี่น้องครับ นั่นแหละบั้นปลายชีวิตนะครับพี่น้องเอ่อตรงข้างล่างเวทีบอกให้เขากลับตัวกลับใจหน่อยครับก็บอกฝากไปทาง นี้นะครับว่าหากได้ยินเสียงนี้นะครับ พี่น้องประชาชน ที่เคย อยู่พรรคพลังธรรมสมัยเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ซึ่งท่านเคยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ หากว่า รู้จักรู้สึกว่าจะกลับตัวกลับใจนะครับพี่น้องครับ ก็ให้หยุดยั้งสิ่งชั่วร้ายนั้นเสียครับพี่น้องครับ ที่จริงการเมืองการเมืองไทยเริ่มไปได้ดีนะ เริ่มไปได้ดี แต่พอโทนี่กลับมาเท่านั้นนะพี่น้อง เปลี่ยนไปเลยครับ นะ การจัดคณะรัฐมนตรี ชุดแรกก็โอเคพอจะถูไถกันไปได้นะครับพี่น้องเอ่อดูว่ามันไปจากโควต้าของพรรคการเมืองต่างๆก็ยังโอเคอยู่ยังยังยังน่าที่จะแบบว่ามีคาดหวังได้อยู่เพราะยังดีกว่าเอาพรรคก้าวไกลในในเวลานั้นใช่ไหมครับ แต่พอมาปรับคอรอมอที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ นะ ที่จริงที่จริงคนที่ ไม่ต้องขนาดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือเป็นรัฐมนตรีนะครับพี่น้อง แม้กระทั่งเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะครับพี่น้อง จะต้องเป็นคนที่ไม่บอกบกพร่องนะพี่น้องหรือไม่ด่างพร้อยนะครับ ถึงจะเป็นสมาชิกได้นะ นะ อันนี้เป็นถึงรัฐมนตรีนะครับคุณไปหาคนไม่ได้แล้วเหรอ นะไปเอาพิชิตชื่นบานอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราก็รู้ดีอยู่ว่า ก็คือ ทนาย ขนมซาลาเปาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับถุงถุงซาลาเปานะเนี่ยศาลฎีกาอยู่เนี่ย ทนายถุงขนมนะครับ ที่ศาลศาลฎีกานะครับ ซึ่งซึ่งเป็นเป็นการท้าทายกระบวนการยุติธรรม เป็นการท้าทายตุลาการครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะพี่น้องครับนะ นั่นนั่นยังยังดีนะครับที่โดนละเมิดอำนาจศาลเพียงหกเดือนนะพี่น้องครับ นั่นถ้าหากว่าเขาจะแรงแรงกว่านี้นี่ติดคุก มากกว่านี้นะฮะ ซึ่งจริงๆไม่ควรที่จะได้รับ เสนอชื่อให้เพื่อให้ เปื้อนพระ เบื้องยุคลบาทนะครับพี่น้องครับนะคนอย่างนี้ไม่ควรไม่ควรไม่ควรเสนอไปเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า นะฮะ ให้เป็นรัฐมนตรีนะครับ แต่โดย การ โดยทางการนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเมื่อเมื่อนายกรัฐมนตรีนะครับ เสนอใครเข้าไปเนี่ย ก็จะต้องมีการโปรดเกล้านะครับ โดย พระองค์ท่านอาจจะ ไปแสดงความรู้สึกเหมือนชาวบ้านไม่ได้นะ นะครับ เพราะว่าพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นเหมือนกับสมมติเทพเป็นเหมือนกับ ผู้ที่ประพฤติธรรมที่แบบบริสุทธิ์แล้วครับพี่น้องนะ นะครับ เพราะฉะนั้น การปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของไทยนะครับโดยระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ยึดมั่น องค์พระประมุขคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นสรณะครับพี่น้องนะฮะ ทั้งทั้งที่บางครั้ง พระองค์ ถูกกระหน่ำ ถูก กระทำมากมายแต่พระองค์ไม่เคยบ่น ไม่เคยโวยวายไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับพี่น้องนะฮะ พวกเรา ประสบนิกรนะครับ ประชาชนจะต้องช่วยกันปกป้อง ช่วยกันสกัดกั้นไอ้พวกที่ไม่คิดคิดไม่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับพี่น้องนะฮะ ซึ่งผมผมเชื่อนะครับว่า ในส่วนของ กองทัพธรรม ในส่วนของคปทนะครับแล้วก็สบอะไรนะครับส ครับ คำเต็มว่าอะไรคำเต็มคำเต็มครับ องค์กรอะไรนะครับ ศูนย์ปกป้อง ศูนย์ปกป้องสถาบัน นะครับ พระมหากษัตริย์นะฮะเราต้องช่วยกันครับพี่น้องเราต้องช่วยกันนะครับนะ แล้วก็อ่าใช่ปกป้องสถาบันกษัตริย์สปปสนะครับศูนย์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับนะ ซึ่งนี่แหละครับพี่น้องคือจุดศูนย์รวมของพี่น้องทั้งประเทศพี่น้องครับ วันก่อนวันวันก่อนนะครับผมเดินทางไปหาดใหญ่ผมไปว่าความนะครับเดินทางไปหาดใหญ่ ผมก็มีการแลกเปลี่ยนกับพี่น้องนะครับแลกเปลี่ยนกับประชาชนหลายๆส่วนครับ ผมก็บอกเขาว่าให้เปิด Facebook นะครับพอดีคุณสุภมาศศรีนเวศเนี่ย นะครับแนะนำไว้ ให้เปิด Facebook ถ้าเรามี Facebook ไปเปิดคำว่าคปทนะครับแล้วจะเห็นการเคลื่อนไหวของพี่น้องคปทนะครับ เพื่อที่จะร่วมกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับ เพื่อที่จะทำให้การเมืองไทยกลับคืนมาสู่การเมืองที่เคยเป็นการเมืองของประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยที่บริสุทธิ์กว่านี้ครับพี่น้องครับ นะครับ ผมไปศาลจังหวัดพัทยามาเมื่อวานนะครับ ไปยื่นคำร้องที่ศาลเพราะผมจะ มีคดีว่าความในวันที่เก้าที่สิบนี้นะครับ แล้วก็ไปมาหลายครั้งปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นหน้าบัลลังก์ศาลเขาเรียกว่าหน้าบัลลังก์ศาลก็คือเหมือนกับเป็นเลขาของศาล ในบัลลังก์นั้นๆนะครับ เขาก็บ่นกับผมก็บอกว่าบางทีบางทีฝรั่งนะ บางทีฝรั่งเนี่ย เขาก็ไม่ไม่ให้เกียรติศาลนะนั่งไฟห้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ นะ เพราะว่าบางทีพวกฝรั่งเขาเห็นเขารู้ไง ว่าบางคนเนี่ย หากตัวเองมีอำนาจตัวเองร่ำรวยเนี่ย สามารถที่จะแบบว่า ไปเบียดเบือนกระบวนการยุติธรรมได้ นะฮะ กระบวนการยุติธรรมไทย นะครับสถาบันตุลาการไทยเนี่ย เหลือเพียงสถาบันเดียวนะครับพี่น้อง ที่เป็นจุดศูนย์รวม ในการยึดกลุ่ม ความสงบเรียบร้อย หรือ ความเป็นเอกภาพของประเทศไทยครับพี่น้องครับ นะฮะ สถาบันอื่นนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นสถาบันนิติบัญญัติ โดยมีสสนะครับมาจากการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้ง สถาบันบริหารก็คือคณะรัฐมนตรี เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับพี่น้องครับนะ นอกจากสถาบันศาลสถาบันสถาบันสถาบันตุลาการเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยบอกว่า ยังมีพวกเรานะครับผมก็บอกบอกบอกให้น้องหน้าบัลลังก์ให้เรียนท่านด้วยว่า ยังมีพวกเราชาวคปท นะครับยังมีพวกเราชาวกองทัพธรรม ยังมีพวกเราชาวสปปสนะครับ ที่จะปกป้องกระบวนการยุติธรรมต่อไปครับพี่น้องครับนะครับ เขาเล่าให้เขาฟังนะเล่าให้เขาฟังว่าเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็ พี่น้องเชื่อไหมครับว่า ในส่วนของตุลาการเองเนี่ยนะครับเขาก็มีความเจ็บปวดนะ ที่มีคนไปกระทำไปมีมีคนไปกระทำอย่างนี้นะครับ เขารอ เขารอรอที่จะอะไรครับพี่น้องครับ รอที่จะพิพากษาไอ้พวกชั่วพวกนี้ครับพี่น้อง เพียงแต่ว่า ผู้พิพากษาเนี่ยท่านตัดสินเองไม่ได้ถ้าไม่มีการชงเรื่องขึ้นไป เหมือนกับเรา จะให้พระฉันอาหารเนี่ยถ้าเราไม่ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ประเคนท่านฉันไม่ได้ครับ เหมือนกันครับว่า ถ้าเราต้องการให้ ผู้ผู้พิพากษาหรือสถาบันตุลาการพิพากษาคนชั่วเหล่านั้นครับต้องยื่นฟ้องขึ้นไปครับพี่น้องครับนะฮะ ต้องยื่นฟ้องขึ้นไป และผมเชื่อนะครับว่า ไอ้พวกที่ ออกมาเดินเพ่นพ่านไปภูเก็ตเมื่อวันซืนนะครับ มีคนเดินรอบหน้ารอบหลังเต็มไปหมดนะครับพี่น้อง วันหนึ่ง ต้องติดคุกครับพี่น้อง ในฐานะ เป็นตัวการร่วมในในการแหกคุกครับพี่น้อง ยังไม่ได้ติดคุกสักวันเดียวนะจริงๆแล้วนะครับยังไม่ติดคุกสักวันเดียว แต่ว่าก็ไปอ้างไปขอพักโทษซึ่งมันมันผิดขั้นตอนนะมันผิดขั้นตอน รอรอให้น้ำมันลดแค่นั้นนะพี่น้องครับน้ำลดปานไหนตอผุดปานนั้นครับพี่น้องนะครับ แล้วเชื่อว่าวันหนึ่งต้องเกิดขึ้น นะผมว่าไม่เกินสิบปีนี้ถ้าหากว่าพวกเรายังอยู่นะยังแข็งแรงกันอยู่ก็ต้องต้องอยู่กันเป็นเป็นนานๆอยู่ไปนานๆนะครับอย่างน้อยถ้าเก้าสิบปีนะทุกคนทุกคนเก้าสิบปีขึ้นไปจะได้เห็นครับพี่น้อง นะจะได้เห็น เราจะได้เห็นท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพพี่น้อง นะครับ ประชาชนที่เดินในทางธรรมจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินครับพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นรออีกไม่นานครับพี่น้อง นะครับอีกไม่นานครับพี่น้อง แล้วเผลอๆปีหน้าน้องสาวมาอีก นะน้องสาวมาอีกเพราะพี่พี่ชายทำทำได้แล้วนะครับทีนี้วางแผนจะเอาน้องสาวคืนมาครั้งนี้ผมว่ารู้กันครับ อ่าครั้งนี้ได้เสียครับพี่น้องได้เสียแน่นอนเพราะครั้งที่แล้ว เพราะเพราะครั้งที่ผ่านมามวยยังไม่ได้ตั้งตัว <laughs> ยังไม่ได้ตั้งตัวนะครับแต่ครั้งหน้าผมว่าได้เสียนะได้เสีย คนที่เขา เฝ้ารออยู่คนที่เขาแบบว่าไม่เห็นด้วยเยอะแยะเลยครับพี่น้องเยอะ ไปพูดที่ไหนนะครับไปทำความเข้าใจที่ไหนนะครับ เขาก็รู้สึกเจ็บปวด กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าทำไมคนรวยถึงไม่ติดคุก ทำไมคนจนถึง ติดคุกแล้วก็ ไม่ สามารถที่จะลืมตาอ้าปากอะไรได้เลยหรือ คนรวยคนมีอิทธิพล ทำไมถึงใช้อภิสิทธิ์ได้ขนาดนี้มันไม่เท่าเทียมกันหรือสังคมไทยเขาตั้งคำถามอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้อง แต่พวกเราจะบอกว่า ทุกคน หากอยู่ในประเทศไทย จะต้องเคารพกฎหมายฉบับเดียวกันครับพี่น้องครับ การบังคับใช้กฎหมายต้องเท่าเทียมกันครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นครับพี่น้อง เราคปท.กองทัพธรรม และองค์กรปกป้องสถาบัน พวกเราอย่าถอยนะครับอย่าถอย นะ เราสู้ไม่ถอยถูกต้องครับนะครับอย่าถอย พี่น้องสังเกตหรือเปล่าเราคนเพิ่มมามาทุกวันทุกวันเนี่ย สังเกตไหม และที่เขาดูทางเคเบิลทีวีทีวีดูทาง เฟซบุ๊ก ไม่รู้เท่าไหร่นะพี่น้องเป็นหลายล้านคนนะครับเขาก็รอจังหวะอยู่ เขาเอื้อมละอากับสังคมการเมืองไทย ซึ่งจริงๆแล้วตระกูลชินวัตรมันไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรเลยครับพี่น้องครับนะฮะ เขาได้ประโยชน์จากอะไรครับพี่น้อง เขาได้ประโยชน์จากการที่แปรรูปนะครับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย แล้ว เอาโทรศัพท์มือถือไปทำเองพี่น้อง นะครับ เหลือแต่เพียงโทรศัพท์บ้านยกให้กับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยดำเนินการต่อนะครับ เห็นไหมล่ะโทรศัพท์สาธารณะเดี๋ยวนี้ตู้ยังไม่มีเลยพี่น้องครับ นะ องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยก็ขายได้เฉพาะกับข้าราชการข้าราชการในหน่วยงานต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับโทรศัพท์มือถือคนใช้กันทั่วประเทศมันต่างกันครับพี่น้อง นะ เขามีโอกาสเขาก็เข้า มาทำธุรกิจแล้วก็เอาชิ้นปลามันอันนี้นะครับ ไปเสวยสุขของตัวเองพี่น้อง ในขณะที่เราด่าเขานะครับนะครับพี่น้องเราด่าเขาอย่างเงี้ย หนึ่งวินาทีเขามีรายได้เป็นเป็นเป็นหลายแสนบาทพี่น้อง เราออกตังค์เองนะครับ <laughs> นะฮะ นี่แหละคือทักษิณชินวัตรพี่น้องครับ แล้วเขา จะเป็นคนที่ หากว่าหากว่าไม่กลับเนื้อกลับตัวนะครับ หากไม่กลับเนื้อกลับตัวก็จะเป็นคนที่ชั่วช้าอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาพี่น้อง รวยแล้วจะรวยอีกนะครับ แล้วก็ สถาปนาให้ลูกตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเห็นไหมล่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่จะเติบโต มาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การดำรงตำแหน่งข้าราชการนะครับการดำรงตำแหน่งในบริษัทหรือการแบบมีตำแหน่งต่างๆในองค์กรต่างๆมันต้องก้าวทีละขั้น นะมันต้องมาจากพนักงานมันต้องมาจากหัวหน้าฝ่ายมันต้องมาจากผู้อำนวยการถึงถึงจะขึ้นเป็นผู้อำนวยการใหญ่ไอ้นี่ไม่มันมากันทีเดียวเลยเป็น สองสองปีนะกลายเป็นหัวหน้าพรรคเลยตอนนี้นะ นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่พี่น้องใช่ประเทศไทยยังมียังมีคนที่มีความรู้ความสามารถอีกมากมายเลยครับที่จะมาบริหารประเทศได้ที่จะมาแบบว่านำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองได้ครับพี่น้อง ผมผมบอกพี่น้องนะครับว่า พี่น้องถ้าเดินทางทั่วประเทศนะเดินทางทั่วประเทศเลยจะรู้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม และเป็นประเทศที่ภูมิทัศน์ อันดับหนึ่งเลย นะฮะภัยธรรมชาติก็ไม่มี แผ่นดินไหวก็ไม่มีพายุร้ายก็ไม่มี นะฮะ สิ่งแวดล้อมก็ใช้ได้ดี ทรัพยากรธรรมชาติ มากที่สุด อาหารการกินดีที่สุดในโลกเป็นนะเป็นครัวของโลกพี่น้อง ใครมาปกครองประเทศ หากเป็นคนดีซื่อสัตย์มีคุณธรรม สามารถทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองได้ครับพี่น้องครับ แล้วรายได้ประชาชาติครับรายได้ประชาชาติจะดีขึ้นจะเท่าเทียมกันคนจนจะมีน้อยมากครับพี่น้องครับ มันขาดคนดีมีคุณธรรมมันนำประเทศแค่นั้นเองพี่น้องนะครับ เราต้องเรียกร้องคนอย่างพลตรีจำลองศรีเมือง นะครับ เราต้องเรียกร้องคนอย่าง ท่าน พ่อ โพธิรักษ์นะครับ เราต้องเรียกร้องคนอย่างท่านอุทัยพิมพ์ใจชน เราต้องเรียกร้อง คนอย่างดรอาทิตย์อุทัยรัตน์พวกนี้นะครับหรือท่านบุญชูรุจนเสถียรท่านตายไปแล้วพวกนี้เรามานำประเทศได้ครับพี่น้อง เมื่อเราเปรียบเทียบนักการเมืองเก่าๆกับนักการเมืองเดี๋ยวนี้นะพี่น้องคนละคนละอย่างเลยครับพี่น้อง นะครับ จิตสำนึกของเขาเนี่ยเขาเขาจะเป็นคนที่มีจิตสำนึกสูงมาก นะ สังเกตไหมครับนักการเมืองรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาละอายใจในการที่จะไปโกงกินคอร์รัปชันเขาละอายใจในการทำบาปพี่น้องรู้ไหม ท่านบุญชูรุจนเสถียรเล่นการเมืองจนจนต้องขายตึกตัวเอง จนลง มีมีตังเป็นพันล้านเหลือเท่าไหร่สามสี่ร้อยล้านตอนเลิกการเมืองเพราะแก่มากงอมเล่นการเมืองไม่ได้ เหลือแปดสิบสามปีท่านก็ท่านก็แบบว่า เสียชีวิต ดรอาทิตย์อุไรรัตน์ต้องขายโรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งพญาไทสอง เพราะเล่นการเมืองพี่น้อง ไม่มีเงินใช้ ขายโรงพยาบาล เหลือแต่มหาลัยรังสิตที่เดียวเพราะอะไรเพราะว่าพ่อของท่านดรอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นผู้ว่าราชการแล้วก็ เห็นว่าการศึกษาสำคัญบอกว่ายังไงมหาลัยต้องเอาไว้นะ ต้องเอาไว้ท่านก็เลยเอา ทำมหาลัยรังสิตต่อนะครับท่านเนี่ยนักการเมืองดีๆมีเยอะแยะครับพี่น้องในประเทศไทยนะครับ แต่ว่า โดนกระแสของของทุนเนี่ย เข้ามากลืนจนไม่สามารถที่จะเติบโตได้ไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำได้ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ พวกเรากองทัพธรรมพวกเราคปทเนี่ยพวกเราองค์กรปกป้องสถาบันเนี่ยต้องช่วยกันครับพี่น้อง ช่วยกัน ส่งเสริมคนดี ส่งเสริมคนที่มีคุณภาพส่งเสริมคนที่เขามีจิตใจที่บริสุทธิ์เนี่ยให้ก้าวเข้ามาปกครองประเทศได้ได้ครับพี่น้องนะ อย่างเช่นที่พลตรีจำลองเคยทำอย่างเช่นที่ ท่านพ่อโพธิรักษ์เคยทำ วันนั้นนะครับ ผมเคยพูดกับน้องๆก้าวไกลนะ ผมบอกว่า น้องอย่าไปเชื่อไอ้ธนาธร น้องอย่าไปเชื่อไอ้ไอ้ปิยบุตรไอ้พวกนี้มันไม่รู้กฎหมายเรา เราเปรียบเปรียบเหมือนว่าเขา มันจะมีสองอย่างนะเขาบอกบอกพี่เนี่ยเป็นทนายความนะ พี่เป็นทนายความ นะ พี่เนี่ย ใช้กฎหมายหากิน กับคนหากินทางกฎหมายมันต่างกันนะ เช่นเช่นเช่นคนขายประกันนะเขาเรียกว่า หาหากินกับรถใช่ไหมครับคนขายประกันรวย แต่ใช่ใช่รถหากินกับคนขับรถ มันจะต่างกันคนขับรถจะเข้าใจเรื่องรถมาก กับเรื่องรถยนต์มากมากกว่ากับคนขายประกันเห็นไหมล่ะ ก็เช่นเดียวกันกับเราเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายเราจะเข้าใจกฎหมายลึกซึ้งจากกว่าพวกนี้มันถึงวิเคราะห์ให้น้องๆติดคุกหมดเพราะเหตุนี้แล้วน้องไปเชื่ออะไรมันนะ นะอย่าไปเชื่อมัน น้องเดินไปเลยแล้วเดี๋ยวต่อไปศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้พวกนี้เนี่ยคือหลุดจากวงจรหมดเลยและเผลอๆติดคุกหมด เพราะมันไปกระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องไปล้มล้างสถาบันนะครับ อ่านะครับ ซึ่งมันรู้อยู่แล้วพี่น้องมันรู้อยู่แล้วแต่มันถือว่า มันเอาเด็กเป็นเครื่องมือ เพราะว่าเด็ก อายุไม่ไม่ไม่ถึงสิบแปดปีนะครับพี่น้อง กระทำความผิดทางคดีอาญาเนี่ยจะไปลงโทษเหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้ก็เลยเอาเด็กยุเด็กเป็นเครื่องเครื่องมือมาป่วนทุกวันจำได้ไหมครับเมื่อปีหกสามหกสี่ทุกวันต้องออกมาป่วนตอนเย็นๆ ไปด่าสถาบันกษัตริย์ด่านู่นด่านี่ซึ่งสถาบันกษัตริย์ท่านท่านทำอะไรไม่ได้ เพราะท่านเป็นพ่อของทุกคนพระองค์ท่านเป็นพ่อของทุกคนครับพี่น้องเราต้องช่วยกันนะ ก็เลยบอกว่า ถ้าหากว่าน้องอ่ะน้องก้าวไกลเหมือนพวกพี่สมัยพลังธรรมเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะรู้ไหม จังหวะน้องมีน้องทำให้ดี ถ้าน้องทำดีน้องสามารถปกครองประเทศไทยได้แต่ถ้าน้องเชื่อไอ้พวกธนาธรพวกไอ้ช่อพวกไอ้ปิยบุตรไม่มีทางเพราะไอ้พวกนี้มันรับจ้างอเมริกามาล้มล้างประเทศไทย นะ แล้วทีนี้ไม่กล้ากลับคำนี่จำจำได้ไหมในในสภาวันที่เขาจะโหวตไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ ไอ้พิธาอ่าโหวตพิธาเป็นนายก ผมจำได้เลยว่า ท่านสสวิทยาแก้วภราดัยลุกขึ้นถามในที่ประชุมสภาว่า สามารถกลับคำได้ไหมล่ะว่าจะ ว่าจะแบบว่า ไม่ล้มล้างสถาบัน ไอ้พิธามันไม่กล้าตอบนะมันกลัวอเมริกาฆ่ามันนะ รับเงินเข้ามาแล้วครับพี่น้อง รับเงินเข้ามาแล้ว มันมันเลยกลัวดิเขาฆ่าตายจริงนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเลยบอกน้องๆไอ้พวกสสก้าวไกลเลยว่า น้องอย่าไปเชื่อมัน เพราะเพราะบางคนเขามาอยู่มาอยู่ก้าวไกลเนี่ยเขาก็ศรัทธาสถาบันกษัตริย์นะเพียงแต่ว่าไอ้ระดับหัวเนี่ย มันมีอำนาจใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็ต้องทำเฉยไว้ก่อนแต่จริงๆแล้วเด็กพวกนี้เขาก็ศรัทธานะครับก็มีก็เลยบอกอย่างนี้ถ้าคิดว่าจะเติบโตนะฮะ อันนี้ก็ ขอขอก็เลยบอกให้เป็นอย่างนั้นว่าเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีโอกาสน้องต้องทำในทางที่ดีพวกพี่ยังเสียดายเลยพลังธรรมยุคสามสิบปีถ้าทักษิณไม่เข้ามาทำชั่วป่านนี้นะพลังธรรมเนี่ยจะเป็นพรรคที่พาประเทศไทยแบบว่าก้าวหน้าป่านนี้ ไม่รู้เท่าไหร่ครับพี่น้องก็อธิบายให้น้องก็ฟังให้เห็นประวัติศาสตร์นะครับนะเนี่ย แต่ผมไม่ได้เชียร์น้องก้าวไกลนะผมไม่ได้เชียร์ผมเชียร์คนดีทุกพรรคการเมือง นะ เชียร์คนดีทุกพรรคการเมือง แล้วก็เราไม่ต้องการในเรื่องของการเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ในเรื่องโกงกินคอร์รัปชันนะครับ แล้วก็ เพราะมองอย่างนี้ครับพี่น้องครับ หากเราไม่ช่วยกันผลักดันคนดีให้ให้รับใช้ประเทศชาตินะ พวกเราต้องมาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามัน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 เหนื่อยนะ และไม่รู้คนที่คิดเหมือนพวกเรามีไหมต่อไปเราตายไปทีละคนทีละคนนะคนคิดเหมือนเราจะมีหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะนั้นต้องช่วยกัน ช่วยกันเพื่อที่จะแบบว่า จัดสรรนักการเมืองที่เขาเป็นแบบอย่างที่ดีของประเทศชาติที่มีความซื่อสัตย์สุจริตจริงๆพี่น้องนะครับไม่จำเป็นต้องคอร์รัปชันเลยเขามีเขามีเงินค่าตำแหน่งเนี่ยเงินค่าตำแหน่งเงินเดือนค่าตอบแทน ตำแหน่งต่างๆเขาก็อยู่ได้แล้วแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติหรืองบประมาณต่างๆสามารถที่จะแบบว่า กระจายไปกับประชาชนทุกคนได้เลยครับพี่น้อง บ่อนการพนันไม่จำเป็นต้องมีผมเหลือเวลาแค่อีกห้านาทีผมขอเวลานิดนึง บ่อนการพนันที่เขาจะตั้งกันอยู่ไม่จำเป็นต้องตั้งพี่น้อง คุณเอาเงินคอร์รัปชันนะคุณไปเอาเงินที่เขาคอร์รัปชันกันนะครับที่นักการเมืองคอร์รัปชันกับข้าราชการระดับสูงคอร์รัปชันนะ มาแบ่งให้กับชาวบ้านมาแบ่งให้คนสูงอายุตั้งแต่หกสิบ หกสิบปีขึ้นไปเนี่ย ไม่ใช่ได้เดือนละหกร้อยบาทพี่น้องไม่ใช่ อย่างน้อยๆเดือนหนึ่งนะสักพันห้าร้อยบาท นะครับพี่น้อง เพราะยุคนี้ประเทศไทยเป็นยุคของสวนะครับเขายุคของผู้สูงอายุเรามีผู้สูงอายุเกือบสามสิบล้านคนสามสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่พี่น้องครับนะ แพ้เด็กรุ่นคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวแค่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองจำนวนประชากรนะครับประมาณสามสิบล้านยี่สิบกว่าล้านคนครับ เขาจะได้มีเงินสมมติลูกหลานมาเยี่ยมเขามาหาที่บ้านมาเยี่ยมย่าย่าเยี่ยมยายเยี่ยมตาเออจะได้ให้เงินใส่กระเป๋าเด็กกลับบ้านทั้งห้าร้อยนะครับอาทิตย์นี้ไปวัดจะได้ทำบุญสักห้าร้อยใช่ไหมครับได้ทำบุญสักสองร้อยสี่อาทิตย์ก็เท่าไหร่อ่าสี่อาทิตย์สองร้อยอ่าสี่อาทิตย์ก็สักพันหนึ่งใช่ไหมครับที่เหลือจะได้ใช้จ่ายที่บ้านได้ก็อยู่ได้ครับนะครับผู้สูงอายุอยู่ได้ ไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าให้เขาเดือนละหกร้อยอย่างเงี้ยเจ็ดสิบปีเจ็ดร้อยนะครับแปดสิบปี เก้าร้อยอย่างนี้แล้วเขาจะเอาแรงที่ไหนออกไปเที่ยวล่ะเก้าร้อย เก้าสิบปีแปดสิบปีหมดแรงแล้วนะครับ ถ้าไม่คอร์รัปชันสบายเลยครับพี่น้อง มันสามารถเจียดเงินต่างๆเนี่ยให้กับผู้สูงอายุได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น พวกเรา ต้องร่วมกันนะ ต้องร่วมกัน ฟันฝ่าสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย อย่าอย่าทิ้งประเทศไทย อย่าทิ้งสถาสถาบันพระมหากษัตริย์ พี่น้อง ผมเคยเคยไปประเทศลาวนะครับเคยไปประเทศลาวเคยไปพม่าเคยไปมาหลายประเทศ เขาชื่นชมในความในความเป็นคนไทยเพราะคนไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เด็กพม่าเนี่ยยกมือไหว้ในหลวงเลยนะนักพม่าเวลาเขาอยู่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย นะเขายกมือไหว้ในหลวงนะพี่น้องไหว้พระเขาไหว้ในหลวงด้วยนะเขาชื่นชมว่าเขาเขาอยากมีเหมือนอย่างเงี้ยนะเขาอยากมีเหมือนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องภูมิใจในความเป็นคนไทย แล้วเราก็ต้องช่วยกันปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันตุลาการนะครับเราต้องช่วยกันปกป้องครับพี่น้อง วันใดนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันตุลาการล้มลงวันนั้นประเทศชาติอยู่ไม่ได้ครับพี่น้องครับวันนี้ผมขอฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับและวันหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับแต่ขอทิ้งท้ายว่า ทักษิณชินวัตรไปภูเก็ตคุณไม่ได้สง่างามสำหรับคนใต้บ้านผมนะครับ นะครับเขาด่ากันทั้งทั้งภาคใต้ผมบอกผมบอกได้แค่นี้ครับนะครับเขาด่ากันทั้งภาคใต้คุณไม่ต้องมาสะเอะ นะฮะ ไม่ต้องมาสะเอะคนเก่งกว่าคุณก็มีเยอะแยะนะครับ ผมผมว่าพวกเราในนี้เก่งกว่าทักษิณมีเยอะไม่รู้กี่คนอ่ะ ใช่ไหมครับ จิตเราดีกว่าเขาอ่ะจิตเราบริสุทธิ์กว่าเพราะฉะนั้นเขาเราต้องเก่งกว่าเขาว่าจิตเราบริสุทธิ์กว่า นะฮะในเรื่องของการจัดการเนี่ยมันทำได้ทุกคนไม่ยากหรอกครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เราตบมือให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ และพบกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ